นี่คือความลับของนราธิวาส
ที่เรากำลังจะเดินไปคือที่ไหนครับ
เหมืองทองครับ
ทองทั้งหมดมาจากตรงนี้
ไม่ใช่ครับทองทั้งหมดอยู่ตามพื้นดินที่เราเหยียบ
คือทุกอนูเคยเป็นทองหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่
ทองมันแพงนักใช่ไหมไม่ต้องไปซื้อมันไปหาเอาเองก็ได้นี่ครับเห็นไหมผนังถ้ำเนี่ยเป็นทองไปหมดเลยนะอันนี้เราก็หามาได้จากที่นี่แหละครับในน้ำมีทองในดินมีทองในพื้นมีทองในท้องมีฝอยทองเออมันเกี่ยวอะไรวะหิวไง
ขวดแก้วใบเล็กที่บรรจุทรายข้างในแทนเข็มเวลาด้วยปริมาณที่ลดไป นาฬิกาทรายที่บรรจุลมหายใจจะใช้ยังไงคุ้มชีวิตของเรามีค่าเท่าไร
ที่นี่คือตำบลภูเขาทองอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสอยู่ใต้สุดของไทยนะครับแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยหมูห้าวเป็นคนอีสานเบิร์ดบ้านเลยเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมแล้วก็ภาษาถิ่นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยเจอแน่นอนนะครับคุณครับโปรดดูที่ข้อมือของผมสิครับนาฬิกาของผมสวยใช่ไหมล่ะครับเท่มากๆเลยนะครับผมใส่ติดตัวตลอดเลยล่ะครับ RADO Captain Cook ดีไซน์แบบดั้งเดิมจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ได้นำกลับมาชุบชีวิตใหม่อีกครั้ง โอ้ยผม love มากเลยดีไซน์วินเทจนะแต่ว่าใช้วัสดุที่ทันสมัยเหมาะกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสายเนี่ยมีทั้งสแตนเลสหรือว่าถ้าเกิดชอบแนวสายหนังหรือว่าสายผ้าเนี่ยก็เลือกซื้อเพิ่มได้หรือจะซื้อเป็นเซตแบบผมเลยก็ได้นะครับวันนี้เราลุยหน่อยก็ใส่เป็นสายผ้านาโต้เอออย่าดูหน้านะครับดูนาฬิกาก็พอ
ตำบลภูเขาทองเนี่ยมีมีสามศาสนาจ้ะมีทั้งศาสนาพุทธศาสนาคริสต์แล้วก็ศาสนาอิสลามจ้ะเราอยู่ร่วมกันจ้ะไม่เคยมีปัญหา
แล้วพูดพูดกันยังไงครับเวลาคนอีสานกับคนใต้
เราจะมีภาษาพื้นถิ่นของเราจริงๆที่เพิ่มขึ้นมาจ้ะเป็นภาษาใต้กับภาษาอีสานรวมกันนะจ๊ะเช่นคำว่า
แบบ
เบอร์
รวมกันเลย
นอกนี่กินข้าวแล้วนี่เอาภาษาของใต้มาเป็นใช่สำเนียงของอีสานนะจ๊ะ
อ่า
เออแปลกตาไปหมดเลยครับคนอีสานอยู่ใต้และพี่ๆเขาจะพาเรามาร่อนทองกันที่ต้นแม่น้ำสายบุรีเอาจริงถ้าเกิดไม่พูดถึงทองเลยเนี่ยตรงนี้ก็เป็นที่ที่น่าเที่ยวมากๆอีกที่หนึ่งน้ำเย็นเจี๊ยบเลยอากาศดีด้วย
นี่นักล่าทอง
ไอ้นี่นักล่าทองเป็นนักล่าทองรุ่นใหม่
อันนี้คือพี่หามาจากในนี้เหรอ
ครับ
เฮ้ยไม่ใช่เศษทองด้วยนะคุณอันนี้ราคาหลายพันนะเฮ้ยนี่ไงแล้วถ้าเกิดใครมาเที่ยวร่อนทองที่นี่นะคุณเอาทองกลับไปได้จริงๆเลยนะเฮ้ย
ป้าแต๋วรู้ได้ไงว่าว่าที่นี่มีทองอะครับ
มาอยู่นี่ก็เห็นเขาร่อนแล้ว
ร่อนทอง
ใช่
ร่อนเอวนี่แหละค่ะ
ป้าไม่หยุดเดี๋ยวป้าจะร่อนหนูนะ
โดนร่อน
อันนี้คือน้องพลอยนะครับลูกสาวของป้าแต๋วที่เราคุยด้วยเมื่อกี้น้องจะมาสอนเราร่อนทองจ้าไอ้เจ้ากระทะร่อนทองเนี่ยเรียกว่าเลียงนะทำจากไม้ทั้งชิ้นเลย
นี่ทองเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้
เฮ้ยมีทองจริง
ๆนี่ไงคือน้องร่อนไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำอ่ะได้มาขนาดนี้นะครับ
นี่พี่ร่อนได้เลยนะคะ
จริงเหรอจริงเหรอผมต้องทำไงครับ
อ่ารับไปนะอย่าเอาใส่ปากนะฟันแตกนะโอ้จะบ้าแล้วครับผมโตแล้วนะครับโตแล้วคือไม่กินเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนครับ
อ้าว อ้าวอุตส่าห์จะเอาออกหมด
เราร่อนกระทะหนึ่งค่ะเราต้องตักประมาณห้าถึงสิบขั้วขึ้นไปเราถึงจะเห็นทอง
อ๋ออ๋อมันไม่ใช่ว่า
ตักขั้วเดียวเราจะไม่เห็น
ผมค้นพบว่าคำว่าร่อนเอวเนี่ยน่าจะมาจากคำว่าร่อนทองนะมันคือแบบหมุนแบบนี้ใส่ไปแบบนี้ <laughs> แล้วก็ไม่ต้องกลัวนาฬิกาเป็นรอยนะครับเพราะว่าขอบตัวเรือนทำจากไฮเทคเซรามิกแข็งแรงมากแล้วก็กันรอยทุกอย่างแล้วตัวเรือนเนี่ยกันน้ำได้ถึงสามสิบบาทหรือว่าสามร้อยเมตรเลยนะและสายนาโต้เนี่ยก็แห้งเร็วมากๆด้วย
บางคนเขาได้เป็นเม็ด
จริงเหรอ
เป็นพันบาทก็มีอะค่ะ
คนอื่นอาจจะได้เป็นฝอยนะครับแม่ของน้องพลอยได้มาเป็นเม็ดวันนี้ผมได้มาเป็นสร้อย
ร่อนทองเนี่ยต้องขุดไปถึงชั้นดินดานนะแล้วก็ร่อนไปเรื่อยๆแล้วจากนั้นก็ใช้น้ำยาล้างจานเนี่ยแหละล้างซะหน่อยแล้วก็เอาขวดเนี่ยจุ๊บขึ้นมาแบบนี้ทองก็จะอยู่ในขวดแล้วเออ
จะเล่นไปอันนี้ดูใหญ่กว่าที่เห็นเมื่อกี้นะครับอันนี้คือถือว่าใหญ่ใช่ไหมครับ
ถือว่าใหญ่
แต่มาที่นี่ไม่ใช่ว่าคุณไปร่อนทองเองได้นะครับต้องติดต่อกับคนในชุมชนไว้ก่อนถึงทำได้เขาสอนด้วย
นี่ผมมาเนี่ยอยู่ตรงนี้ประมาณแค่ชั่วโมงกว่านะครับเนี่ย เขาให้ที่ระลึกเป็นแค่นี้ถ้าเกิดคุณมาอยู่สักอาทิตย์หนึ่งนี่ <laughs> ได้ทองคำแท่งนะครับ
อ่ะทำไมถึงมีทองรู้ป่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่นี่เป็นเหมืองทองของฝรั่งเศสแต่หลังสงครามอินโดจีนเนี่ยก็เลิกกิจการไปซึ่งเหมืองแล้วก็เส้นทางลำเลียงทองเนี่ยก็ยังอยู่ในป่านี่แหละ
เฮ้ยอากาศดีมากเลยอะข้างในนี้นะครับตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งอากาศน่าจะอยู่ราวๆยี่สิบห้าองศานะครับ เย็นใช้ได้เลยนะ
ที่ที่เราจะไปเนี่ยเป็นอุโมงค์ลำเลียงทองที่มีชื่อคิคุอโนเนะว่าอุโมงค์โต๊ะโมะ
โต๊ะโมะมาจากอะไรครับ
มาจากภาษามาลายูท้องถิ่นนะครับที่แปลว่าต่ำเพราะว่าเวลาเขาเดินเครื่องที่ทำเหมืองแร่ที่เขาบดหินอ่ะเสียงมันจะดังสนั่นตึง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 
โต๊ะโมะโต๊ะโมะอ๋อก็เลยกลายเป็นเหมืองโต๊ะโมะ
อ่าใช่ก็เลยเป็นเหมืองโต๊ะโมะ
เวลาข้างห้องใครเสียงดังนะครับไปเคาะบอกเลยนี่ พวกเธอฉันรู้นะว่าข้าวใหม่ปลามันแต่อย่าโต๊ะโมะกันให้ดังมากได้ไหม
อย่าตกใจนะพอเดินเข้าไปในป่าเนี่ยคุณจะเจออุโมงค์เหมือนอุโมงค์ทะลุมิติเลย
ทะลุมาเลเซียตัวนี้หนึ่งกิโลเมตรทะลุมาเลเซีย
ทะลุมาเลเซีย
ใครมาอย่าทะลึ่งพยายามเดินทะลุจริงๆนะอุโมงค์มันถล่มลงมาแล้ว
เฮ้ยมีความแบบลึกลับ ซ่อนเงื่อน
พี่ดูผนังข้างๆนะเห็นไหมมันเหมือนเก็บทองไหม
เออเป็นทองอ่ะ
บ้าบอคือทุกอนูอ่ะมันเป็นแบบสีทองไปหมดเลยเว้ยส่องไฟก็ยิ่งเห็นชัดในสมัยโบราณเนี่ยอุโมงค์นี้ใช้ลำเลียงทองโดยเฉพาะเลยครับแต่ปัจจุบันนะเอาจริงแม่งเหม็นมากอ่ะเหม็นแบบเหม็นขี้แล้วก็มีแมลงมีค้างคาวอะไรเต็มไปหมดเลย
อันนี้คือทุกอนูเป็น ทองที่ยังหลงเหลืออยู่ตรงผนังนะครับ
นาฬิกาทรายที่บรรจุลมหายใจจะใช้ยังไงคุ้มชีวิตของเรามีค่าเท่า
คืนนี้เรานอนกันแถววัดพระธาตุภูเขาทองนะเป็นวัดที่อยู่ติดชายแดนมาเลเซียเลยมีเพียงแค่ภูเขาลูกเดียวกั้นอยู่นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านคนอีสานที่อาศัยอยู่ในภาคใต้เพราะฉะนั้นข้าวเช้าเราก็มีทั้งข้าวจี่แล้วก็ข้าวยำ <laughs> แล้วผมค้นพบไว้ว่าการคอมไบน์ข้าวจี่กับน้ำบูดูเนี่ยอร่อยเหาะเลยครับ และอีกความลับของที่นี่นะครับ ในป่าที่เขียวชอุ่มตรงนี้เนี่ยคือป่าบาลาฮาลา ตอนที่เราไปยะลาเนี่ยเราไปฮาลาบาลาใช่ไหมคือมันอยู่คนละฝั่งกันก็เลยเรียกสลับกันนะครับ ในป่านี้เนี่ยมีต้นกระพงพันปีละคุณ นี่ไง อันนี้ไม่ใช่ต้นนะคุณ อันนี้แค่ราก ต้นคืออันนี้ ใหญ่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยเจอมาแล้วคุณ
ต้นนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับต้นสมพงษ์ยักษ์มันเรียกได้หลายชื่อครับ
มีอะไรบ้างครับ
ต้นปลงต้นกระบุง
ต้นก้านไม้ขีด ต้นกระพงนะครับ ทอดน้ำปลา หรือว่าจะเอาไปนึ่งซีอิ๊ว
อันนั้นมันปลากระพงครับ
อ๋อขอบคุณครับโอ้ดูจะไม่แก้ซะแล้ว
เขาบอกต้นนี้ถ้าเกิดคุณมากับคนรักเนี่ยจะสมหวังในความรัก และยิ่งต้นใหญ่ขนาด ยี่สิบเจ็ด คนโอบเนี่ย ถ้าเกิดคุณพาแฟนมา น่าจะได้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองละจ้า
ถ้าเรามาที่นี่นะครับเราอยากฟังเสียงของป่ามันเรียกร้องหรือว่ามันคุยกันยังไงแบบไหนนะครับเราลองหลับตาครับกอดมันครับหลับตาแล้วก็เอาหูแนบครับให้เงียบๆสักห้านาทีครับเราจะได้ยินเสียงของป่าได้ยินเสียงของธรรมชาตินะครับเผลอๆเราได้ยินเสียงของหัวใจเราด้วยนะครับ
เสียงของป่าก็คงเป็นเสียงลมกระทบใบไม้ แต่เสียงหัวใจที่คุณได้ยินเนี่ย คือเสียงของเข็มนาฬิกาเล็กๆที่ดูดซึมความสุขที่นี่สวยมากจริงๆนะอยากให้ลองมา และพาใครมาด้วยสักคน จะได้มีความสุขด้วยกัน
เสียงป่าเพราะมากเลยครับ
เสียงของเข็มนาฬิกาเรือนเล็กที่ขับเคลื่อนชีวิตเราไปคือ RADO Captain Cook ดีไซน์วินเทจคลาสสิกเหนือกาลเวลาทนทานมากเหมาะกับนักเดินทางอย่างเราที่สุดละลองเข้าไปสัมผัสความคลาสสิกได้ที่เคาน์เตอร์นาฬิกา Rado ได้นะหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ราโด้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และตอนนี้ก็มีทาง Shopee แล้วก็ Lazada ด้วยนะ ช่วงนี้ผมเล่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เยอะมากๆเลยนะครับคือผมเพลินในการเล่าเรื่องที่นี่ให้คุณฟังมากๆเลย อี พี หน้านะเดี๋ยวผมกลับไปที่ปัตตานีอยากรู้เปล่าว่าตอนกลางคืนของปัตตานีเนี่ยคนที่นี่เขาสังสรรค์กันยังไงรอติดตามกันด้วยแต่ว่าตอนนี้กดแชร์อย่าลืมกดแชร์ให้นะเธอ Subscribe กดไลค์กดหัวใจก็ไม่ว่ากัน
แชร์เด